มาจ้าวันนี้มาตลาดน้ำกันเลยดีกว่าทุกคนนะวันนี้มาวันนี้เราจะพากันไปเที่ยวตลาดน้ำนะเอาทุนมาที่ 99 บาทนะคะ วันนี้แล้วก็ 99 บาทนี่จะขอ bet ที่เท่าไหร่ดีเอ่ยทุกคนอ่ะ bet น้อยๆแล้วกันขอเป็น bet 3นะคะทุกคนนะแล้วก็ติดเทอร์โบไปเลยนะคะทุกคนมาค่ะทุกคนหมุนมือก่อนนะคะหมุนมือไปค่ะทุกคน auto ยังไม่ไปนะโอ้โหผักมาค่ะทุกคนกินผักแล้วมีประโยชน์มาเลยค่ะทุกคนโอ้ดอกนี้มายังไงคะทุกคนหมุนนอกนะคะทุกคนยังไม่ได้ไปไหนอีกรางวัลก้อนโตมาแล้วถือว่าเป็นการเริ่มต้นอย่างดีเลยนะคะทุกคนมาเร็วด้วยนะคะทุกคนแต่จะเคลมเร็วหรือเปล่าอย่านะคะทุกคนนะอ่ะ auto หมุนไปอีก10หมุนนะคะทุกคนไปค่ะไปอย่างต่อเนื่องยังไงคะยังไง ยังไม่เข้าอย่างที่ควรอุ้ยดอกนี้ไปเลยวายเต็มแถวเลยนะคะทุกคนวายมาอีกชมพู่มะเหมี่ยวก็มานะคะทุกคนอู้ดอกนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่อุ้ยจัดว่าสุดจริงๆต่อเนื่องค่ะทุกคน bet 3ค่ะ bet 3ก็เกิดได้นะคะทุกคนนะอย่าไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะมาแล้วรางวัลก้อนโตค่ะทุกคนอู้เท่าไหร่เท่าไหร่รางวัลก้อนโต bet 3บาทอุ้ย mega ก็มาค่ะทุกคนซุปเปอร์ไปอีก200ไหม200ไหม bet 3อุ้ย200ไม่รู้ค่ะ500เปล่า500เปล่าเอ้โหไม่ถึงค่ะทุกคน337นะคะโอ้ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็ถือว่าสวยงามไประดับหนึ่งนะไป ปั้นทุนมาจาก99นะไปต่อค่ะทุกคนไปต่อค่ะเริ่มมีทุนละเริ่มมีทุนละมาค่ะต่อเนื่องค่ะ2บาทก็เอาค่ะทุกคนนะไปจ้าไปเพิ่ม bet ไปเลยจ้าอย่าช้าค่ะมีทุนแล้วอย่าช้า bet 10ไปเลย bet 10ไปเลยปั้มปั้มไปเลยนะ จัดไปค่ะทุกคน ถ้าเล่นเกมนี้นะคิดถึงตลาดน้ำนะคะทุกคนใครเคยไปบ้างอัมพวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนอัมพวาดำเนินสะดวกอย่างเงี้ยเนาะไปเดินกันนะคะทุกคนอ่ะหมุน auto ไปอีก10หมุนยังไง โอ้โหเข้าหมุนฟรีจนได้ค่ะทุกคนมาลุ้นค่ะหมุนฟรีจะดีเท่าไหร่นอกหรือเปล่ามาดูกันค่ะ12หมุนค่ะจัดไปยาวๆค่ะ12หมุน หมุนมาหมุนมา12หมุนนะคะทุกคนมาดูว่าจะเป็นยังไงจะปังหรือจะร่วงก็ให้มันรู้ไปมะเขือพวงก็มาค่ะทุกคนโอ้โหช้อปปิ้งในตลาดนะคะทุกคนจ่ายตลาดค่ะทุกคนแม่งรูดชิบหายหน้าเกลือชิบหายเลยอะดูดิโอ้โหไหลนอกดีกว่าอีกนะคะรอบนี้แม่ดูดิทุกคนรูดมากเลยรูดอย่างเดียวเลยกูไม่ได้มารูดอะไรนะเนี่ยดูค่ะทุกคนไปอีกมาละเริ่มเข้าละโดนด่าค่ะโดนด่าแล้วเริ่มมาอู้ไม่มาอีกอะยังไงรอบนี้เหลืออีก3หมุนเท่านั้นเองอีก2หมุนโอ้ยไม่ปังเลยค่ะทุกคนนะยังแต่ยังไม่ท้อค่ะทุกคนจ๋ายังมีทุนจ๋ายังมีทุนนะจัดไปค่ะทุกคนอย่าเพิ่งท้อค่ะทุกคนกระสุนยังมีเพียบอยู่นะได้ตั้ง700กว่าแล้วนะจากทุน99นะก็ถือว่าทุนหลักสิบแต่ปั้นมาได้ถึงเกือบพันแล้วนะ ไม่ได้น่าเกลียดค่ะทุกคนไปค่ะไปค่ะ หมุนสุดท้ายรวมเท่าไหร่รวมเท่าไหร่ รวมเท่าไหร่12หมุนรอบนี้282ก็ได้อยู่ได้น้อยได้มากก็ขอให้มันแตกนะคะทุกคน ไปต่อเลยค่ะทุกคนโอ้โหมายังไม่นั่นนะคะอ้าวแม่งหมุนซ้อนอย่างต่อเนื่องหมุนอีก10หมุนฟรีหมุนอย่างนี้ก็น่าลุ้นหน่อยนะคะทุกคนเราหมุนฟรีเข้าอย่างต่อเนื่องเลยไปยังไงไปยังไง รอบนี้มาดูว่าหมุนฟรีนี่จะเจ๋งไหมนะ วายมาอีก2ตัวค่ะทุกคน เกมนี้นะคะทุกคนชื่อว่าเกมตลาดน้ำนะคะทุกคนนะ แต่ เชื่อว่าบางคนก็อาจจะยังไม่เคยเล่นนะคะแต่ถ้าใครไม่เคยเล่นก็ดูรีวิวจากจ๋าเล่นได้นะเล่นไม่เป็นหรือยังไงก็ลองดูนะคะทุกคนดูเป็นแนวทางได้นะหรือว่าใครเคยเล่นก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะทุกคนนะแตกไม่แตกหรือมาค่ะทุกคนมัวแต่คุยได้ไหมรางวัลก้อนโตมาเฉยเลยเท่าไหร่เท่าไหร่378เป็นเมกะไปเลยค่ะเหลืออีก5หมุนค่ะทุกคน5หมุนมาดูว่ารอบนี้จะปังไหมในการหมุนฟรีนะถือว่าหมุนฟรีต่อเนื่องอย่างแบบว่าสุดกันเลยนะเข้าซ้อนกันเลยค่ะทุกคนอ้าววายมาเลยค่ะ3ตัวข้างบนสูงสุดนะเท่าไหร่165ก็ยังดีนะดีกว่าไม่มานะมาน้อยแต่มานะรางวัลรวมเท่าไหร่รอบนี้745บาทโอ้โหก็ดีอยู่745ก็ดีนะจัดไปจัดไปอย่าให้นั่นอย่างนี้ก็สวยงามนะคะทุนแค่หลักสิบนะแม่งเข้าอีกแล้วค่ะทุกคนเข้าซ้อน3ครั้งแล้วค่ะเข้า3รอบแล้วหุยวันนี้เป็นยังไงวะแต่ว่ายอดไม่ค่อยจะปลื้มเท่าไหร่นะรอบนี้รอบที่3นะหวังว่าคงจะน่าแบบว่าจะแบบปังหน่อยนะคะทุกคนเมื่อกี้นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะแต่ก็ถือว่าโออยู่ดีกว่าไม่ได้เนาะไปค่ะ10หมุนอ้ายมะเขือพวงมาค่ะทุกคนมะเขือพวงต้องคิดถึงแกงเขียวหวานเลยนะไปค่ะมึงกูจะได้ไปแกงไหมเนี่ย มะเขือพวงก็มีนะคะทุกคนแหมแปลกนะคะทุกคนเกมนี้นะ10หรืออะไรเนี่ยเลข10หมุนโอ้โหมาอีก ผักก็มาอีกโอ้โหรวมมิตรจะแกงอะไรดีผักเนี่ยมาค่ะทุกคนรอบนี้เหลืออีก8หมุนค่ะทุกคนปังไหมปังไหม ยังไม่เข้าทุกคนนะอันนี้หมุนฟรีรอบ3แล้วนะคะทุกคนแม่งเข้าอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเงินไม่ค่อยแบบทะลุเท่าไหร่นะแตกไม่เท่าไหร่นะแต่ก็ยังแตกค่ะทุกคนถือว่า99บาทปั้นมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะ น่าจะปักหมุดไว้ให้นะใต้คลิปนะย้ำว่าใต้คลิปนะไปสอบถามข้อมูลเอาเองได้นะคะทุกคนนะหรือว่าแล้วก็ที่สำคัญนะจ๋าฝากกดติดตามช่องด้วยโอ้โหรางวัลรวมน้ำตาจะไหลค่ะ267เลยค่ะทุกคนโอ้ยเก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อยๆนะคะทุกคนตอนนี้ก็ได้ 1,700แล้วนะคะทุกคนนะก็ถือว่าโอเคอยู่อ่ะเดี๋ยวมาหมุนนอกดูไม่เข้าฟรีละฟรีหมดเขตแล้วมั้งเนี่ยมาอุ้ยหมุนนอกก็แตกดีค่ะทุกคนมาอุ้ยหมุนนอกดีกว่าอีกไม่ต้องเข้าฟรีแล้วมึงเข้าฟรีแล้วไม่ให้อ่ะให้นิดหน่อยอ่ะอุ้ยชมพู่มะเหมี่ยวกับวายไปค่ะทุกคนมารางวัลก้อนโตเลยโอ้โห255หมุนฟรีเป็น10หมุนยังไม่เข้าเลยนะคะทุกคนดูดีดูดีอันนี้25แตกนอกนี่ถือว่าดีมากไหลข้างนอกนี่โอเคเลยค่ะทุกคนไปค่ะหมุนสุดท้ายของการ auto เป็นไง ยังไงโอ้โหไม่ไหวละเพิ่ม bet ละมึงกูทุนหนักไปหน่อยขอจัดหนักๆทุนเยอะๆ bet เยอะๆไปตอนนี้ทุนเยอะแล้วนะ1,000 กว่าแล้วนะไปจาก99เนาะมาค่ะเลข9นำทางนะวันนี้อาจจะปังแบบสุดๆก็ได้นะคะทุกคนใช้เลข9นำทางเลขมงคลอ้าววาย2มาแล้วมาอู้แตกมาเท่าไหร่อุ้ยอีกต่อเนื่องค่ะไหลนอกไหลนอกมึงหมาเหมี่ยวผักโอ้โหจัดไปอุ้ยรอบนี้ 4,000 กว่า 4,000 กว่าปังสุดเลยค่ะทุกคนไหลนอกไหลนอกแตกนอกเลยค่ะ โอ้โหหายใจแทบจะไม่ทันเลยค่ะทุกคนเหนื่อยมากเพราะว่าตื่นเต้นนะคะทุกคนแตกดีตลาดน้ำค่ะตลาดแตกค่ะทุกคนมะเขือพวงมาอีกเธอกูว่ากูไปซื้อมาแกงเลยดีกว่านะมึงจะมาป่านนี้นะอุ้ยผักก็มาค่ะทุกคนผักนี่กินอร่อยนะไปอีก มีหมดทุกอย่างนะของกินนะผักอะไรตะลึงปิงอะไรมีไหมเนี่ย2,000 กว่าอีกค่ะทุกคนฝากกันไว้ด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็ทุนแค่99 บาทนะทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ